สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า วันน่ะ ได้เงินก้อนแรกจาก YouTube แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้ววันอยากจะมาเล่าเส้นทางการ ทำช่องของวันให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันเริ่มต้นทำช่องเมื่อประมาณ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เหตุผลในการทำช่องของวันก็คือเนื่องจากวันคิดว่าวันเคยทำคลิปเล่าไปหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าวันคิดว่าวันก็ยังอยากจะเล่าให้ฟังอยู่ เพราะวันคิดว่าน่าจะมีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนไม่ได้กลับไปดูคลิปเก่าของวันแน่นอนนะคะ วันก็ เอาเอาวันจะเอาสั้นๆแล้วกันนะคะ เหตุผลที่วันทำลุกขึ้นมาทำช่องก็เพราะว่า หนึ่งมีเหตุผลอันหนึ่งก็คือ ก่อนหน้าที่วันจะไปตุรกีนะคะ วันน่ะ เสียหลานสาว วันเสียหลานสาววัน ทั้งคู่นะคะ คือเสียคนเล็กก่อนแล้วถึงจะมาเสียคนโตนะคะ แล้วก็ วันก็เลยมีนโยบายว่าวันน่ะอยากทำ อยากทำช่องเพื่อให้พี่สาววันน่ะได้มีกิจกรรมทำกับวันนะคะ แต่ ก่อนที่จะมาที่เรื่องทำช่องมันมีอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ วันคิดว่าวันควรจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นก็คือวันไปทำพาสปอร์ตหายที่ตุรกีนะคะ อันนั้นวันก็มีคลิปทำเล่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นี่นี่คือสองเหตุผลใหญ่ๆนะคะ ที่ทำให้วันลุกขึ้นอยากจะ มาทำช่อง YouTube แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วันอยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ วันน่ะไม่ใช่เป็นคนที่สามารถที่จะพูดหน้ากล้องได้แบบนี้นะคะ เป็นคนชอบถ่ายรูปจริง เป็นคนชอบถ่ายคลิปจริง เป็นคน ชอบเคยไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องตัดต่อ ไม่ได้มีความรู้เรื่องเอ่อทางด้านไอทีเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ วันก็ ทำช่องมา ก็ลองผิดลองถูก มีไปฟังครูคนนั้นเอ่อไปฟังครูคนนั้นบ้างครูคนนี้บ้างนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะคะก็ทำไปเรื่อยทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาเรื่อยๆจนมา จนครบได้ subscribe ครบ หนึ่งพัน ได้ ชั่วโมงครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ภายในเวลาเดี๋ยวนะคะขอวันเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ภายใน วันที่หก เดือนห้าปีปีนี้นะคะก็แสดงก็ ประมาณหกเดือนค่ะ หกเจ็ด เดือนที่วันผ่านวันผ่านเอ่อ หนึ่งพัน ซับวันผ่าน สี่พัน ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ทำมาแล้วก็ ตอนนั้นก็ ถ้าวันจะบอกก็คือ ตอนนั้นเอาตรงๆนะคะวันก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเรียนรู้จากเรียนรู้จากการฟังค่ะเพื่อนๆเรียนรู้จากการฟังเรียนรู้จากคนนู้นนัดคนนี้คนนู้นนิดหน่อยคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอามาปรับปรุงใช้กับช่องตัวเองนะคะ เอ่อวันคิดว่าคือ การไปฟังคนนู้นคนนี้มันอยู่ที่ว่าพอฟังแล้วเคมีเราเข้ากันไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราถึงค่อยเอามาปรับใช้ดูนะคะ วันเชื่อว่ามันไม่ได้มีใครผิดมันไม่ได้มีใครถูกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า ช่องของเราอ่ะเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะวันคิดว่า พอเราทำมาเรื่อยๆเดี๋ยววันจะวันคิดว่าเราก็จะรู้เองว่าช่องของเราอ่ะเราจะ จุดขายของช่องของเราอ่ะอยู่ที่เรื่องอะไรนะคะวันคิดว่าเราก็ ค่อยๆไปปรับใช้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะของวันอ่ะพอวันผ่านกฎเมื่อวันที่หกเดือนห้านะคะแล้วก็วันก็รอ วันก็รอไม่นานนะคะเพื่อนๆรอไม่นานแล้ววันก็ได้ วันก็ได้พินนะคะเพื่อนๆรอไม่นานวันก็ได้พินพอวันได้พินทุกอย่างก็นั่นแหละค่ะ ก็เริ่ม เอ่อเก็บสะสมเหรียญไปเรื่อยๆค่ะได้สิบเหรียญแรกแล้วก็ได้พิน ช่วงระหว่างรอพินก็ไม่ได้ก็ไม่นานจนเกินไปนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่นานไม่ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะคะแล้ววันก็ได้พินมาพอได้พินมาก็เริ่มเก็บเหรียญก็ตั้งแต่เก็บเหรียญช่วงนั้นเพราะวันคิดว่าวันผ่านกฎ ประมาณเดือนห้าใช่ไหมคะแล้วก็สะสมจนได้สิบเหรียญแรกก็ สิบเหรียญแรกวันคิดว่าก็น่าจะได้จากเพื่อนๆมีการโยนเหรียญให้กันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยได้สิบเหรียญแรกพอผ่านสิบ สิบเหรียญแรกมาก็มาสะสม จนมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะตั้งแต่เดือนห้า นี่เดือนสิบเอ็ดก็น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะคะ หกเจ็ดเดือน ก็นั่นแหละค่ะทั้งทำช่องทั้ง ผ่านกฎทั้งร้อยเหรียญแรกวันถือว่าวัน นับเบ็ดเสร็จก็คือปีหนึ่งแล้วกันเลยนะคะเพื่อนๆตีเป็นหนึ่งปีพอดีนะคะวันถึง มามามาถึงตรงนี้แต่ แล้ววันก็มีความรู้สึกว่า เออเราเราก็อยากไปต่ออีกนะคะไปไปต่อในที่นี้หมายถึงไปต่อในที่นี้หมายถึงวันก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะวันก็ยังมีปัญหาเรื่องพูดเรื่องการถ่ายก็ยังถ่ายได้ไม่สวยมากเท่าไหร่นักนะคะก็ยังต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ วันได้จริงๆจากการทำช่อง YouTube ก็คือเราคิดว่าเราได้ทักษะการเรื่องการตัดต่อเรื่องการเลือกเพลงเรื่อง คือคือมันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเพื่อ เพื่อให้เราไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ วันจะมาไม่ถึงวันนี้เลยถ้าวันไม่มี พี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันในการทำช่องนะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผ่านมาได้จนถึงวันทุกวันนี้นะคะวันคิดว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีพี่ๆเพื่อนๆก็คงจะไม่มี เราเหมือนกันไม่มีช่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกคนอีกสองคนที่คิดว่าวันคุณจะต้องขอบคุณก็น่าจะเป็นพี่สาววันแล้วก็คุณสามีนะคะที่เป็นหน่วย support มาให้ตลอดเป็นคืออย่างคุณสามีนี่คือถ้าอยากได้อะไรในในด้านเรื่อง ไอ ที ก็แบบว่า ช่วยตลอดเป็นหน่วยสนับสนุนให้ตลอดนะคะก็ นั่นแหละค่ะวันก็เลยอยากบอก พี่ๆเพื่อนๆว่า ถ้าวันทำได้วันเชื่อว่าทุกคนก็จะทำได้เหมือนกันนะคะแล้ววันก็คิดว่า วันอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ก็วันก็หวังว่า วันจะสามารถ ปรับปรุงเรื่องการพูดให้ดีขึ้นมากกว่านี้วันจะพยายาม ทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้แล้วก็จะพยายาม ใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองมีอยู่ในมือตอนนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะคลิปวันนี้วัน เอาไมค์เราลองกลับมาใช้แล้วแต่ยังไม่ได้เอากล้องออกมาใช้นะคะวันจะพยายาม ใช้ของที่ตัวเองมีอยู่ในมือตอนนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยววันคิดว่าก็น่าจะมีน่าจะมีอีกหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยเริ่มต้นเริ่มต้นการทำช่อง YouTube คุณต้องมีอุปกรณ์อะไรนะคะ เอาเอาจริงๆแล้วอ่ะวันคิดว่ามีแค่กล้องมือถือมีขาตั้งกล้องแล้วส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีไมค์แค่นั้นคุณก็สามารถเปิดช่อง YouTube ได้แล้วคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว วันคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนถามว่ารายได้ก้อนแรกได้มากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับวันอ่ะ มันไม่ได้เยอะมากนะคะถ้าเทียบ กับ เ, เงินเดือนหรือรายได้ที่เรามีของเราประจำอยู่แล้วนะคะมันเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าอันนี้มันคือ เหมือน เหมือนเหมือนเป็น เอ่อเหมือนเหมือนเป็นเรื่องหนึ่งที่ วันไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าวันจะ ได้ ได้รายได้ดีกว่านี้ไหมหรือน้อยกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลวันคิดว่า รายได้ที่เราได้มาวันถือว่ามันก็เป็นเหมือนประมาณว่า เป็นโบนัสเป็นโบนัสให้เราอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้ววันก็คิดว่า เอ่อ วันจะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันคิดว่าวันต้องเรียนรู้อะไรไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะและวันจะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เอ่อ เอฟ ซี หรือพี่ๆเพื่อนๆได้อะไรจากการ มาดูช่องของเราด้วยเช่นกันนะคะวันแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆบางท่านถามว่าทำไมเราวันถึงไม่อยากเล่าเรื่องเอ่อพวกเรื่องดราม่านะคะเพราะ วันน่ะตั้งใจกับตัวเองไว้แล้วว่าไม่อยากที่เหตุผลที่ไม่อยากเล่าเล่าเล่าเรื่องดราม่าเพราะเรามีความรู้สึกว่าแค่ชีวิตประจำวันเราเราก็คิดว่ามันก็มีเรื่องดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแต่วันน่ะไม่อยากเอาเรื่องดราม่าอะไรอ่ะมาใส่ในหัวของเราเยอะมากไปหรือการเล่าเรื่องดราม่าวันก็ไม่อยากให้ พี่ๆเพื่อนๆเวลามาดูคลิปหรือมาดูอะไรอ่ะเราวันอยากให้ทุกคนเอ่อมีความสุขได้ความสุขกลับไปด้วยได้พลังบวกกลับไปด้วยไม่ใช่แบบถ้าถ้าฟังเรื่องดราม่าบางทีเราก็เครียดตามไปด้วยนะคะวันก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่ไม่อยากเล่าเรื่องดราม่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะพยายามเล่าเรื่องตัวเองเท่าที่เราเล่าได้นะคะถึงจะเล่านะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น เบสิกทั่วไปนะคะก็คือแค่ผู้หญิง ผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วมาอยู่นอร์เวย์เท่านั้นเองนะคะ วันก็เริ่มต้นจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรไม่ได้มี Subscribe เยอะแยะเท่าไหร่นะคะก็ Subscribe ตอนนี้ของวันก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยหรือเปล่าไม่แน่ยังจำไม่ได้เลยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้วันก็ ขอบคุณนะคะวันขอบคุณทุก Subscribe วันขอบคุณทุกไลค์วันขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทั้งคอมเมนต์ติเพื่อก่อแล้วก็คอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจ วันถือว่าวันโชคดีวันยังไม่เจอคอมเมนต์ที่ทำให้เราเสียสุขภาพจิตมากจนเกินไปนะมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่มีผ่านๆมาแต่วันคิดว่า เอ่อเรารับได้นะคะเรารับได้เพราะมันยังไม่ได้ มากจนเกินไปนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็เป็นอย่างว่าละค่ะพอเรามาทำช่องแล้วเราก็ต้องทำใจนะคะ แต่แล้ววันก็คิดว่า เอ่อ วันจะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะวันอยาก ให้ วันหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนยังจะเป็นกำลังใจให้วันต่อไปนะคะวันจะพยายาม ปรับปรุงวิธีการพูดหรือปรับปรุงคอนเทนต์หรือ เอ่อการถ่ายการตัดต่อนะคะจะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะเพราะวันคิดว่าชีวิตเราเรียนรู้ได้ทุกวันนะคะชีวิตเราเรียนรู้ได้ทุกวันเอ่อไม่ไม่มันไม่มี จุดสิ้นสุดแล้วมันก็ไม่ได้ เอ่อมีใครผิดใครถูกนะคะเราสามารถลองผิดลองถูกได้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้ววันก็หวังว่า เอ่ คลิปของวันจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน วันเชื่อว่าวันทำได้ แล้ววันก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกหลายๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้วันเชื่อว่า ทุกคนทำได้ค่ะแค่ลุกขึ้นมาทำเท่านั้นเองนะคะลุกขึ้นมาทำแล้วลองดูค่ะลองดูนะคะมันไม่ลองก็ไม่รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงแต่เมื่อ เรา เดินเข้ามาแล้วและวันก็คิดว่าวันก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ก็จะพยายาม ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจะพยายามปรับปรับปรุงวิธีการพูดการ ปรับปรับปรุง คอนเทนต์ปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างวันคิดว่าวันจะพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้วันต่อไปด้วยนะขอบคุณมากค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย